อัดคลิปอยู่ นี่นะครับ ดูชัดๆ มาดูรายการต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญเก่านะลงนี้ให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูอย่างนี้ก่อน ด้านหลัง นี่จะมีรอยจานนะครับ นะ รอยจาน หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ จานปลุกเสกนะ ท่านเมตตาจารย์นะครับ2461นะครับ นี่ ตามประวัติการจัดสร้างนะต้องบอกว่าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะปลุกเสก ข้างจะเป็นข้างแบบเลื่อยนะครับ ข้างเลื่อยนะครับ นะครับ ขอบข้างเลื่อยนะ นะครับ สภาพนี้ยังถือว่าสวยงามอยู่ นะครับสวยงามอยู่นะสภาพนี้นะครับ สวยๆก็ หลายหมื่นนะหลักหมื่นนะที่สวยนะครับ แต่ถ้าว่าได้มาไม่แพงก็แบ่งไม่แพงนะครับ เนี่ยหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกและมีจานนะครับมีจานด้วยนะครับ ดูง่ายๆนะครับเป็นเหรียญเก่าที่ดูง่ายๆมากเลยนะ เนี่ยนะ ครับ เหรียญนี้นะครับ แบ่งปันที่ 3,500 บาท นะ 3,500 บาทนะครับผม ถ้าโอนก็ โอนคิด 3,800 แล้วกันนะครับ อ่ะไปทาง 3,800 โอน นะโอน 3,500 นะครับไปทาง 3,800 นะครับ ผมจะบอกราคาชัดเจนนะครับ นะเพื่อเป็นการตัดสินใจนะถ้าท่านใดสนใจก็นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทางไลน์ นี่ ตรงนี้เป็น เหรียญเสมา นะหลวงปู่ทวดรุ่น3บล็อก2จุดประคตเต็มนะครับ2จุดประคตเต็มก็สภาพก็ ใช้งานมาหน่อยนึงนะครับแต่ก็ รวมๆก็ยังสวยอยู่เนาะ นะ สภาพนี้ถ้าแบบมือใหญ่ขายก็ประมาณ หมื่นนะครับหมื่น 11,000 12,000อยู่ประมาณนี้นะครับถ้ามือใหญ่ นะถ้าอยู่ สักครู่นะครับ ไป คลิป ต่อกันเลยนะครับ นานๆมาทีนะครับ อ้าวนี่ครับให้ดู ชัดๆ นี่นะครับ นะ นี่ครับตัวตัด ถึงจะผ่านการใช้มานะครับก็ยังมีความ คมนะครับ นะ เนี่ยตามพื้นเหรียญยังมี ความคมชัดนะ นี่นะครับ นี่นะครับ เอา 6,500 นะครับ นะ 6,500 นะครับ ถึงจะซื้อไปออกต่อก็มีกินแน่นอนนะบอกเลยนะครับ 6,500 นะครับ สภาพนี้ถ้าอยู่กับมือใหญ่ก็ 11,000 12,000 มีนะครับ นะ ถ้าขึ้นไปเช่าไปขึ้นคอก็ได้ราคาไม่แพงนะครับ เช่าไปออกต่อก็มีกินแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะ 6,500 นะครับ มาดูรายการต่อไป อันนี้เป็น หลวงพ่อเอียนะครับ อุ้ย นะครับหลวงพ่อเอีย ก็ไม่แพงนะครับ เนี่ย รุ่นนี้ไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับไม่แพง เป็นเหรียญที่ดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดู งานผูกพัทธสีมาวัดหนอง กระจับ เนี่ย2516นะครับ เยี่ยมขึ้นพร้อมขึ้นคอเลยนะครับเนี่ย สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ เหรียญนี้เอา900นะครับ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลยเอา900นะครับ เรามาดู องค์ต่อไปเนี่ย องค์ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ2481นะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปานนะครับ2483นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ ไม่ทันท่านนะ ไม่ทันท่านนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะ ไม่ทันท่านแต่ ลูกศิษย์ท่านปลุกเสกอย่างเช่นหลวงพ่ออีนะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับปลุกเสก ลูกศิษย์ท่านเสกนะครับเนี่ย มีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย นะครับ ขอบเป็นขอบกระบอกนะครับเนี่ย ขอบกระบอก นะครับ ห่วงเชื่อม นะ ในห่วงเชื่อม นี่นะครับ ให้ชมทุกซอกทุกมุมเลยนะ นี่ ถ้า สวยๆก็ นะครับแพงเหมือนกันนะครับ เพราะพระมีประสบการณ์เยอะนะ อันนี้ผมเอา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท ชัดไหม นี่เนาะ นี่นะครับ 3,500 นะครับโอน ไปทาง 3,800 มาดู นะครับองค์ต่อไป อันนี้เป็นปิดตาเนื้อตะกั่ว นะครับ ปิดตา แขนห่างนะครับ เนื้อตะกั่ว หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า นี่นะครับด้านข้าง บางองค์ก็จะมีจานนะครับด้านหลัง บางองค์ก็ไม่มีนะ นี่นะครับ ข้าง เป็นรอยประกบ เห็นไหมด้านข้างจะเห็นรอยประกบ นี่นะครับ เห็นรอยบล็อกรอยประกบ นะ ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆ องค์นี้หลักหมื่นนะครับผม องค์นี้หลักหมื่นนะครับ หายากนะตัวจริงนานๆจะเจอครับ ประมาณนี้นะครับ สอบถามราคาได้นะครับสอบถามราคาได้นะ แต่บอกไว้ก่อนว่าหลักหมื่นนะครับองค์นี้นะ หลักหมื่นนะครับ ดูเนื้อตะกั่วก็เก่าถึงยุค อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อคลิ้งนะครับ แต่ว่าอาจารย์นำ นะปลุกเสก รุ่นชนะเลิศ ปี 2522นะฮะ อาจารย์นำสร้างนะครับ ออกที่วัดศรีนะครับจังหวัดตรัง อันนี้เอา750นะครับ ได้สวยนะครับ นะอาจารย์นำปลุกเสก750นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเอามาเท่านี้นะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็ฝากขอบคุณนะครับ พี่ๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะ มีทั้งปลายทางนะครับและ โอนนะครับโอนก็จะ ก็ว่าถ้าโอนก็อาจจะลดได้นิดๆหน่อยๆนะลองสอบถามเข้ามาดูแล้วกันนะครับ แอดไลน์ขอแอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ สนใจองค์ไหนหรือโทรก็ได้นะครับ ราคาก็ถ้าโอนเนี่ยลดพอจะลดได้นิดหน่อยนะครับ ปลายทางก็ ลดได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าโดนหักนะครับ โดนหักภาษี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ นะครับ ขอบคุณครับ นะ เบอร์ครับเบอร์ <laughs> ลืมเบอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ อีกทีหนึ่งนะครับ เบอร์ผมจะพิมพ์ไว้ แต่ให้ดูตรงนี้เลยนะ อันนี้นะครับ เบอร์นี้นะ 0821421890 นะครับ 0821421890 เบอร์นี้เป็นเบอร์ทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์ไลน์นะครับ นะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ